สวัสดีครับพบกับผมช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่ง คลิปนี้จะพามาดู เค อาร์ นะครับรถจอดนาน เดี๋ยวจะมารีวิว ให้ได้ดูแบบละเอียดอีกครั้งนะครับมีคนขอมา ก็จะเล่าเรื่องรายละเอียดคันนี้นะครับว่ามันเป็นยังไง คันนี้นะครับ แต่ก่อนมันเป็นสีเทาเป็นตาเพชรนะครับ ตอนนี้ก็ทำการแปลงใหม่นะครับ เป็นตาเหลี่ยม ชิวชิวมันจะเป็นแบบแผ่นใหญ่เลยนะครับ ก็เปลี่ยนออกก็เปลี่ยนแค่สองตัวนี้นะครับนี่ ชิวตัวนี้กับ ไฟไฟหน้า นี่นะครับ ชุดบน หน้าไม้ก็หน้าไม้เดิมนะครับ ระบบขึ้นหมดเลยนะครับนี่ แต่ผมถอดตัวนี้ออกผมดูแต่วัดรอบเอานะครับผมไม่ใส่สายไม้ ปั๊มบนนี่ก็เป็น แบมโบโลโก้แดงนะครับเป็นงาน งานเกรดทั่วไปนะครับหลายปีแล้วผมใช้มาหลายปีก็ไม่ไม่รั่วไม่ซึมนะครับใช้ดีเลย เนี่ย แล้วก็มาที่ปั๊มล่างนี่ผมจะใช้ปั๊มเดิมนะครับ แล้วก็สายเอิน น็อตนี่ก็เป็นน็อต ไทเทนะครับ ก็จะยางแบนนิดนึงนะครับจอดนานล้อเป็นของ ล้อ ดี ไอ ดี นะครับ เป็นขอบ ขอบสิบเจ็ด ขนาดก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ นะครับใช้ หนึ่งจุดสี่ ขอบสิบเจ็ดหน้าหลังนะครับ แล้วก็มือคลัตช์นี่ก็เป็นอิตาลีนะครับ แต่ก่อนดังดังมากเลยก็เลยซื้อมาใส่ตอนนี้เขา นิยมใช้ใช้ปั๊มเดิมนะครับพวก ชุดคลัตช์นี้น่าจะใช้ใช้ของแดดแล้วก็ปั๊มนี้น่าจะฐานไอ้ แบมโบฐานดำนะครับ โหลดหน้าไป นิ้วครึ่งนะครับ แผงคอก็เป็นแผงคอเดิม ระบบตัวนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับ เป็น off on ไฟไฟสูงเปิดเปิดไฟอยู่ตรงนี้ แต่ก็ติดหมดนะครับไฟกระพริบก็มีนะครับนี่ เวลาเราขี่ไปแล้วเรา ไม่ได้เปิดไฟแล้วเรากดตัวนี้ไฟมันก็ขึ้นนะครับ ก็มีไฟเลี้ยวไฟต่ำไฟสูงแล้วก็แต่นะครับแต่ก็ดังนะครับ แล้วก็มาที่ หม้อน้ำนะครับ เป็นหม้อน้ำมีเนียม ตอนนั้นก็ ราคาผมจำไม่ได้นะครับผม อะไรอะไรทุกวันนี้มันมันถูกลงแล้วก็ ไปซื้อกันได้เลยครับ ชอบแบบไหน แล้วก็มาสเต็ปเครื่องนะครับ เป็นเสื้อทองหนึ่งแปดห้าห้านะครับ มันจะอยู่ฝั่งด้านนี้รหัส แต่งแต่งโรงงานของก็ว่ามันก็ เหมือนกันนะครับเสื้อเงินเสื้อทอง แต่มันดังไงตัวนี้ก็เลยจัดเลยครับ แต่ก่อนมันมันก็เป็นเสื้อมันเสื้อมันก็หนึ่งแปดห้าห้านะครับ แล้วทีนี้ไปเปลี่ยนลูกลูกสูบมันติดไปใส่ น่าจะหนึ่งเป็นเสื้อเสื้อของวิกเตอร์ครับเป็นลูกใหญ่ลูกโต แล้วก็ติดอีก ติดประมาณ สามสี่ ครั้งนะครับคันนี้ เพราะว่า เอาไปซัดมา แล้วก็มาจบที่เบิกใหม่นะครับ หลายหมื่นอยู่แล้วก็คาบูก็เป็นคาบูเอ คาบูเคเหลี่ยมนะครับ ก็งานทั่วไปแหละครับของแท้มันเคกลมแล้วทีนี้มันมันรวน ผมก็เลยเปลี่ยนใช้ตัวนี้นะครับ ก็ต้นมาดีมากครับเคเหลี่ยมนี่ ปาก ปากตัวนี้น่าจะยี่สิบน่าจะสามสิบนะครับปากสามสิบ แล้วก็สเตอร์หน้านี้จะเป็นสิบห้าสาม สิบห้าสามสิบ สามสิบแปดนะครับเป็นตาของพระอาทิตย์แล้วก็โซ่ก็ เป็นโซ่ทอง ก็ น็อตก็ปะปนกันไปนะครับ ว่าจะเปลี่ยนแล้วทีนี้โปรเจกต์ล้มเลิกก็จอดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ โช้คหลังเป็นแก๊สซี่แดงนะครับ เป็นแก๊สซี่แดงแล้วก็ เกียร์โยงก็เป็นงานทั่วไปนะครับ อาร์มตัวนี้จะเป็นอาร์มดามล่างนะครับนี่ ทุกวันนี้เขา เล่นอาร์มยืดอาร์มยาวกันหมดแล้วนะครับอันนี้มันจะเป็นแบบสเต็ปลดหนัก พักเท้าตัวนี้ก็เป็นมีเนียมนะครับ ล้อหลังก็เป็น ดี ไอ ดี นะครับ ยางตัวนี้จะเป็น สองห้าศูนย์ กับ สองห้าห้า นะครับ ล้อหน้านี่จะใส่ สองห้าห้า หลัง สองห้าศูนย์ เป็นแม็กซิสนะครับ หรือแม็กซิ่งนั่นเอง ปั๊มก็เป็นปั๊มเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่สาย ตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นรุ่นปีอะไร แต่ผมชอบสีนี้ผมก็เลยเอาชุดสีไปทำนะครับ ลืมนะครับ ต้องขออภัยด้วย น่าจะ E E สิบ หรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับ เบาะก็เป็นเบาะปาดธรรมดาเนี่ยแหละครับ ให้มันเข้าทรง แล้วก็มา มาท่อนะครับ ท่อก็เป็นของแดงบางทรายนะครับ เป็นปลายไทเท ไทเทเนียมนะครับ เบรกหลังก็กระทุ้งเดิมนะครับ ทำสีใหม่ ยิงทรายนะครับนี่ ปั๊มตัวนี้ ดูครับ มันเป็นปั๊มเก่า แล้วท่อตัวนี้มันเงานี่คือว่าเอาไปปัดใหม่นะครับนี่ แต่ก่อนมันจะเป็นหมองเลย ไปปัดแล้วก็ล้างด้วยเป็ดโปนะครับ มันก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวให้ดูฝั่งด้านนี้นะครับ มันจะแคบนิดนึง ก็จะแตกครับนี่ ดามไม่อยู่ นี่นะครับดูทรงคงจะไม่ได้ฟังเสียงนะครับ เพราะว่าผมถอด ถอดกองออก กองกองโซล่ากองเบนซิน กองน้ำมันนะครับ ถอดออก เอาไปใส่คันอื่นนะครับ เพราะว่ารถมันจอดแล้วก็ยำอะไร เอาไปใส่สมาย เพราะว่ามันแตกนะครับ เปลี่ยนแค่ตัวเดียว พวกแบตพวกอะไรก็ หมดแล้วนะครับนี่ จอดนานเกิน เดี๋ยวมาดูถังครับ ถังไม่รู้ว่าจะขึ้นสนิมหรือเปล่า ดูครับ ยังมีน้ำมันอยู่ ถ้าจะเอาไปขี่ก็ต้องเช็ค เช็คหม้อน้ำใหม่นะครับ เพราะว่ามันกลัวมันตันแล้วก็พวกถอดล้างคาบูล้างอะไรอย่างนี้ก็เช็คประมาณนี้แหละครับ รถพวกนี้อ้าวกล้องเริ่มเริ่มไม่โฟกัสแล้วนะครับ เป็นรถสไตล์รถหนักนะครับคันนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากติดตามช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่งด้วยนะครับ